สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวปลาทูน่าแล้วก็ใส่โหระพากันนะคะ ใช้ไข่สามฟอง ตีตีตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะใส่ชะอม พริกขี้หนู สวนหั่นแล้วก็กระเทียมนะคะ หั่นพอหยาบๆ เน้นที่สมุนไพรค่ะ จากนั้นใส่ปลาทูน่าสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นมสดประมาณสามช้อนแกงจ้า เมื่อกี้ช้อนแกงนะคะ ขออภัย นี่ก็โหระพาค่ะ เน้นๆเลย ซีอิ๊วขาวสองช้อน ผงปรุงรสอย่างที่เห็นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากัน ตรงนี้สำคัญนะคะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อย พอน้ำมันร้อนก็เทลงไปทอดไฟกลางนะคะ ทุกคนทอดไฟกลางไม่ต้องพลิกบ่อยนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้เลย ก่อนยกลงนะคะ ให้ใช้ไฟสูง น้ำมันจะได้ไม่อมเนาะ ไฟสูงแล้วก็ตักเลยค่ะ เล็กชอบกรอบๆเกรียมๆนะคะ จะได้ประมาณนี้ ด้านหนึ่งพอดี ด้านนี้อาจจะเกรียมไปหน่อยแต่กรอบมาก อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน